มนต์ท่านจำพรรษารออยู่ก่อนเนื่องจากว่าสร้างวัดถวายยังไม่สำเร็จ วัดแห่งนั้นชื่อว่าวัดสวนดอกหรือวัดบุพาราม อยู่ทุกวันนี้เป็นอารามหลวง พระองค์ท่านก็เลยประทับที่วัดสวนดอกเป็นพระองค์แรกและเป็นพระองค์ปฐมแห่งราชวงศ์มังลามังลายที่นั่น แล้วก็พญากือนาก็ถวายสมนาพิเศษท่านเป็นปฐมสังฆราชแห่งเมืองล้านนาสืบต่อมา สามเณรกัสสปะได้อุปสมบทที่วัด พระยืนแห่งนั้นเป็นรูปแรกและจากนั้นมีผู้ตามบวชท่านถึง แปดพันสี่ร้อย องค์ ทำให้ศาสนธรรมที่เมืองเชียงใหม่บริบูรณ์สมบูรณ์ แล้วท่านจึงไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสวนดอก บรรจุอัฐิธาพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญไปจากเมืองบางขังสุโขทัย ให้พญากือนาได้ทอดพระเนตรก็ปรากฏพุทธปาฏิหาริย์อย่างเดียวกัน ได้แตกองค์เป็นมากมายอยู่ที่ขันสาครทองคำนั้นจากนั้นก็ยุบตัวกลับมาเป็นพระองค์เดียวแล้วก็แตกองค์เป็นสองพระองค์ สองพระองค์จึงบรรจุองค์หนึ่งอยู่ที่วัดสวนดอก องค์หนึ่งได้ ได้แห่ช้างมงคล สุดแต่ช้างมงคลจะเทวเทวฤทธิ์จะนำไป ช้างมงคลได้ขึ้นเขาขึ้นไป ไปหยุดอยู่ที่ อาสมของฤาษีสุเทวฤาษี สุเทวฤาษีพระองค์นั้นได้มรณภาพไปแล้วช้างได้ แสดงกฎจนาการคือร้องสุดเสียงแล้วก็สิ้นใจตาย จึง พญากือนาจึงให้ขุดลงไป หกวา จากนั้นบรรจุพระสารีริกธาตุและสร้างพระบรมธาตุครอบไว้ พระบรมธาตุองค์นั้นจึงมีนามต่อมาว่าพระธาตุดอยสุเทพแห่งเมืองเชียงใหม่ทุกวันนี้ ท่านทั้งหลายที่นี้เป็นมงคลสถานเป็นที่จำพรรษาของพระองค์ท่าน เราได้มาถึงแล้วได้มาบำเพ็ญจิตภาวนาให้ปรากฏแล้วด้วยกายวาจาใจ และบัดนี้เทวดาทั้งหลายก็ได้ให้พระพายพัดมา ให้ปกปักรักษาพวกเราโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในกายของเราให้ออกไป สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลังวินาศสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโลทพยาเวลาโสกาสัจจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต สาธุการพร้อมกันสามครั้งสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วก็หลวงปู่ได้เรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่า ไม่ต้องถวายเพลท่านวันนี้ท่านฉันเอกา นะแล้วก็ เราจะ ส่งท่านตรงนี้เพราะท่านจะไปประกอบศาสนกิจ ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วใครจะมีศรัทธาจะถวายค่ารถอะไรของท่านก็ตามอัธยาศัยตอนนี้รถมารออยู่แล้วนะแล้วท่านจะได้ให้พรเราหลวงปู่หันหน้ามาทางนี้ครับ เออให้พรตามกำลังศรัทธาครับนะเอาใส่ซองพุทธังเอาสตังใส่ซองธัมมังเอาสตังใส่ซองสังฆังเอาสตังใส่ซอง นะ เออ เพราะว่าท่านจะได้ไปปฏิบัติศาสนกิจท่านไปปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยไปเพื่อพระพุทธศาสนาเลยนะไปประชุม วิทยุพระพุทธศาสนานานาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ ท่านจะไปอยู่สองวันสัตตหกรณียะไปนะท่านไม่ได้ไปขาดพรรษานะท่านสัตตหะไปเออ เราร่วมบุญกับท่าน นะฮะ ให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็นิมนต์ฉันกล้วยไปในรถนะครับ ฉันกล้วยมีอาหารเต็มเลยแล้วหมอศิริลักษณ์ให้กาแฟบอกห้ามไปฉันกาแฟที่อื่นให้ฉันกาแฟอยู่ในรถว่างั้นเลย <laughs> ถือว่าเป็นมงคลชีวิตอย่างสูงสุดเลยนะพวกเรานะ เอาหลวงปู่ให้โอวาทซะหน่อยสั้นๆ
ทีนี้ก็ถือโอกาส ส่งญาติโยมไม่ได้เดินทางร่วมไปด้วยที่กำแพงเพชร อาตมาทำหน้าที่หลายอย่าง ที่จะไปเนี่ยก็ไป ในฐานะสื่อ อาตมาได้รับสมมุติจากทางกฎหมายบ้านเมือง หนึ่งรับหน้าที่เป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าว อาตมาไปไหนก็ มีนักข่าวติดเงาติดตัวไปด้วย แต่ว่าข่าวอาตมาก็จะเป็นข่าวดีๆตั้งชื่อสำนักข่าวว่า บี ดี News นะ แล้วก็ ตำแหน่งต่อไปก็คือผู้อำนวยการสถานีวิทยุทั้งสองคลื่น แล้วก็ผู้อำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติด้วย ไปที่ไหนไม่มีเวลาไป ที่ญาติโยมพูดติดปากว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่ค่อยมีไปจะงาน จะมีโอกาสมาลักษณะอย่างนี้ก็ได้อาศัยกลุ่มญาติโยมนี่แหละ โดยคณะดอกบัวกลางน้ำ เป็นสื่อกลางในการนำโยมเข้าถึงพระศาสนาโดยมี ผู้นำเรียกว่ามัคคุเทศก์ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าไกด์ แต่ว่า ทำหน้าที่ มากกว่าความเป็นไกด์นั่นคือมัคคุเทศก์แปลว่าผู้นำเข้าถึงเรื่องนั้นๆอย่างสมบูรณ์แบบ เราได้ฟังเรื่องประวัติศาสตร์เหมือนมีชีวิต จากผู้รู้จริง ทั้งในตำรานอกตำรา ที่มีบันทึกอยู่ในพงศาวดารก็ดี ในศิลาจารึกก็ดี แล้วการค้นคว้าอื่นๆเป็นองค์ประกอบ ที่สามารถใช้หน่วยความจำที่ถอด ออกมาจากบท ตัวอักษรนั้นมาเล่าความได้เป็นอย่างดีในวัยหกสิบปี ฉะนั้นโยมก็อธิษฐานให้เป็นผู้มีสติปัญญาที่ จำได้ดีแล้วก็เรียงลำดับความได้ดีไปในอธิษฐานบ่อยๆ เพราะอธิษฐานบารมีเนี่ยเป็นบารมีใหญ่หนึ่งในสิบอยู่ หนึ่งในสิบเนี่ยเริ่มตั้งแต่ทานบารมีไปจนถึงอธิษฐานบารมี
เอาละ
ดังนั้นการอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญความเป็นพระเจ้าก็เริ่มต้นจากการอธิษฐาน อธิษฐานข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นเมื่อคณะดอกบัวกลางน้ำเป็นสะพานบุญเชื่อมกลางระหว่าง ญาติโยมที่มี ช่องเส้นทางไม่มากนักเนี่ยได้เข้ามาสู่พระศาสนา เราจะหาผู้ที่มีความรู้อย่างเนี้ยในในประเทศไทยหรือในโลกเนี่ยหายากเยอะ หมอบอกมาอุบาสกเกี้ยวแก้วสายยิ้มเนี่ยได้รับยกย่องจากวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกยกย่องให้เป็นคนดีศรีพิษณุโลก มีใบเซอร์รับรองเรียบร้อย นี่นะ แล้วก็ทุ่มเททำหน้าที่เต็มที่เลย นี่และเวลาอธิบายเนี่ยประวัติศาสตร์เหมือนเคลื่อนที่เลยโยม ทางประสบการณ์ตรงที่ธุดงค์มาในพื้นที่จริงทั้งอ่านทั้งประกอบทั้งนิมิตทั้งหลายๆอย่าง และโดยเฉพาะยิ่งความเป็นเลิศนั่นก็คือหน่วยความจำเป็นเลิศเลยโยม จำเรื่องราวต่างๆลำดับความ ชื่อบุคคลชื่อพศสถานที่ โยงไปโยงมาโยงจนไม่มีความ ติดขัดโยมมันโยงใยกันไปหมดเลย และบทสวดมนต์ก็แม่นโยม เจ็ดตำนานสิบสองตำนานหมดเล่มเลยโยมนะยังแม่น พออัดข้อธรรมก็ยังแม่นอยู่ ดังนั้นอันนี้ก็เกิดมาจากอธิษฐานบารมีที่มีความใกล้ชิดศาสนาไปไหนก็จะเข้าถึง เรื่องเจดีย์เรื่องพระเรื่องต่างพยายาม เข้าถึงแล้วก็พยายามอธิษฐานแล้วก็สร้างประสบความสำเร็จแต่สถานที่อย่างนี้ก็ทำได้ประสบความสำเร็จเรื่องพระสมณะ แล้วก็ประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน เพราะนั้นเป็นโอกาสอาตมาที่ได้ ร่วมกับญาติโยมแม้ว่าไม่ตลอดเส้นทางก็แล้วแต่ได้มาค่อนเส้นทางสามวันมาสองวันก็ยังดีดีกว่าไม่ได้มาโยมนะ เอ่อเพราะนั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตถาคตโพธิสัตถาเชื่อมั่นในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์เนี่ยรู้จริง เพราะฉะนั้นโยมอย่าไปเชื่อนักวิชาเกินเยอะ มันพยายามด้อยค่าพระศาสนาด้อยค่าพระสงฆ์ โยมต้องเจริญรอยตามโบราณว่าเขาอุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนายังไง เขาดูแลพระสงฆ์ยังไง คนโบราณเขาไม่ตำหนิพระสงฆ์นะ ตรงกันข้ามกับถวายงานพระสงฆ์ ไม่อยากให้พระสงฆ์อยู่เฉยๆท่านก็ถวายเครื่องไม้เครื่องมือให้ท่านทำงาน ถวายคัมภีร์ให้ท่านเทศน์ แล้วก็ถวาย วิธีทางที่จะให้ท่านอยู่กับศาสนา อาตมาจำคำโบราณท่านบอกว่าบวชพระเนี่ย เป็นผู้ที่ได้รับการเสียสละจากครอบครัว การมาเป็นพระไม่ใช่อยู่ว่าเป็นนโยมนะอาตมาอยู่ในหนึ่งนั้นน่ะในคำโบราณอาตมาก็ถือว่าเสียสละชีวิต ความเป็นฆราวาสเหมือนญาติโยมมาสู่ ที่นี่โดยความตั้งใจของคนโบราณว่าให้พระทำหน้าที่สืบอายุพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีพระสงฆ์ศาสนาเนี่ยสั้นไวมากเลย สั้นยิ่งกว่าตาสั้นอีกโยมนะมันจะมองไม่เห็นอะไร สายตาสั้นยังมีอย่างอื่นยังผ่าตัดยังทำอะไรได้ แต่ถ้าหากว่า อายุของศาสนาสั้นเนี่ยสั้นละ